สวัสดีครับวันนี้น้องอาร์เธอร์จะมาแกะกล่องอะไรลูก
เก็บของเล่น
แกะของเล่น อันนี้เป็นบล็อกใช่ไหม
Oh.
ล็อก
แกะกันเลยไหม
แค่กันเล
เริ่มเลยไหม
ย เลยเลย
Let's
Let's go
เอ อนี่อะไรนะข้างในเปิดดูสิ โอ้
คือของเล่น
โอ้ มีเยอะไหม มีกี่
เยอะ
โอ้แกะเลยไหม
กันเลย
เริ่มเลยไหม
ไปเลย
เอ้า เอ้า เอาเลย
ไป เลย
อ่า เอ มีตัว เอ ด้วยอ่ะแกะเลย เยอะแยะเลย
โดนได้เลยตรงล่า
เออ เอาดวงดาวไหน ดวงดาวอยู่ไหนนะ ใช่ไหม ไม่ใช่ เอ อันนี้ อันนี้วงกลม อันไหนวงกลม อันไหนวงกลมใช่ไหม
ใช่
ไม่ใช่เอาเปลี่ยน ใช่ไหม อันไหนดูสิ ไม่ใช่ เปลี่ยน อันไหน
นี
ใช่ไหม
่ ใช่
ไม่ใช่ อันไหนนะ อันนี้ เอ อันนี้ตัว เอ ใช่ไหม น้องต้องตั้งหมุนแบบนี้ นี่ ไหน ไม่ใช่แล้วนี่ น้องตั้งแบบนี้นะ นี่ใส่ ปึ๊บ โอเค อันนี้สี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมอยู่ไหนนะ ไม่ใช่
สี่เหลี่ยมอยู่นี่
ไม่ใช่ครับ เปลี่ยนเปลี่ยนอันอื่น
สี่เหลี่ยม
เปลี่ยนช่องอื่นดูสิ
เห็น
อันนี้ใส่ไม่ลง
ตรงเรา
ใช่ไหม ใช่ไหม ไม่ใช่ ไม่ใช่ นี่สี่เหลี่ยมอยู่นี่ นี่นี่สี่เหลี่ยม อ่ะหมุนหมุนหมุน หมุนครับ หมุน หมุนมือ หมุนมือ เอาใหม่อ่ะ อ่ะ อ้าว อ้าว นับดูมีกี่ชิ้น นับดูมีกี่ชิ้นนะ อ่ะนับหนึ่ง
แอมอยู่
อ่ะสอง
หนึ่งสองสาม
สาม
สามสี่
สี่
สี่หก
ห้าก่อนสิ ห้า หก
ห้าหก
เจ็ด
แปดแล้ว
แปด อ่ะแปดแล้ว เก้า สิบ
สิบ
เอ็ด เอาสิบสอง สิบสาม อ่ะปิดฝาครับ โอเค